ก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะเดี๋ยวพบกับเกม State of Decay นะผม วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันต่อเลยนะผม แต่ว่าผมมีเรื่องที่ขอร้องทุกคนอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือผมอยากให้ทุกคนช่วยกด subscribe ผมแล้วก็ดูคลิปผมเยอะๆนะครับผมคนที่ติดตามใหม่อะไรอย่างเงี้ย ผมขอร้องนะครับผม <laughs> เพราะว่า
Let's make this man count, kiddos.
สิ่งที่ทุกคนได้ช่วยผม มันจะเป็นสิ่งที่ผมได้ทำฝันให้ผมสำเร็จนะฮะ
I'm sorry to bother you, but we could use a sheriff out here.
ผมมีความฝันอยู่เรื่องหนึ่ง
I can help.
ที่ผมจะ
I'm on the way.
ทำให้สำเร็จนะครับผม มันเป็นความฝันที่ยิ่ง ใหญ่มาก
Please, get here as fast as you can.
ๆ ผมอยากให้ทุกคนช่วยเหลือผมสักนิดนึงนะครับผม ขอร้องละ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อดีกว่านะผม ทำอะไรดีนะ เรามีปืนลูกซองอยู่อันนี้ รู้สึกว่ามันจะเป็นลูกซองที่ยิงท้านะ เดี๋ยวลองไปใช้ดูดิ น่าจะได้ผลนะมั้งลูกซองอันนี้ ผมคิดว่าผมต้องเตรียมระเบิดไปด้วย เอาไปใช้ให้หมดครับผมของพวกนี้ เอาไปใช้สักสักหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะไประเบิดบ้านแดง โอ้ผมเล่นตัวนี้เลยเหรอ ผมเอาตัวอื่นไปได้ไหม โอ้โห ผมไม่อยากใช้ตัวนี้ว่ะ อืม ไม่เป็นไร ผมเอาตัวนี้ไปก็ได้อ่ะ อืม แล้วก็
There's something I've been meaning to tackle.
ผมผมใช้ วิธีการแบบไอ้นี่เอา
My brother worked as a cop in this town, but I haven't seen him since the outbreak.
โอ้โห quest เยอะซะเหลือเกินนะ เฮ้ย
We could definitely use more people with tactical training.
เอ้า แล้ว รถผมไปไหนวะเนี่ย
See what you can find.
ผมรู้เลยว่าหายไปไหน มันต้องอยู่บ้านตรงข้าม มันต้องอยู่ข้างหน้า ผมรู้เลย มันต้องอยู่ตรงนี้ จริงด้วย <laughs> มันจะไปไหนได้ มันอยู่แค่ตรงนี้แหละ รู้สึกว่าคนนี้จะอัพเต็มจนแบบว่าวิ่งแบบรู้สึกว่าไม่เหนื่อยแล้วนะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเราจะระเบิดบ้านแดงให้หมดผม แล้วก็จะทำการย้ายเมือง แต่ว่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ part นี้นะครับ น่าจะยังอีกยาวไกล ไป let's go เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอซอมบี้นี่ว่ะ ซอมบี้กรีดซอมบี้ กรีด
Let's keep that screamer quiet.
แต่ผมมีมีวิธีเล่นกับมันอยู่ ลบลบลบอึ๊บยังไงยังไงหืมอืมอืมอืมเสียงดังเสียงดัง เสียงดังนักนะระเบิดซะทำ quest ทำ quest <laughs> ไปเลยไปไปเลยไปเลยไปเลย เย้เอาละเรามาถึงแล้ว <laughs> แต่ดูสภาพดิ มาจอดรถตรงนี้
God, I'm awesome.
อืม นั่นแน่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 อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหืม
Bring it, brainless.
หืม หืมยังไงยังไงตัดขาไป ปล่อยมันปล่อยมัน อาจจะไม่ยุ่งโอ้โหได้ได้ได้หืมหืมหืมตัดขาซะ ว่าไงเพื่อน ทำไมทุกคนมา อยู่ตรงนี้วะ
Put your hands up and don't move.
Let's cool it for a second, all right?
หืมคืออะไรอ่ะ อืม
Yeah, yeah, sure.
เย่ยังไงอ่ะอ๋อเหมือนเขาต้องการ อืม อ่ะ
Good to hear.
Oh, come on now.
Come on now
I'm so disappointed to see what passes for justice in this town.
เย่ไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> เขามาล่ำลาหรือยังไงเนี่ย ไม่ได้เข้าบ้านเราหรอกนะฮะ <laughs> ป่ะป่ะ let's go มี quest แค่นี้เหรอ งั้นเดี๋ยวผมจะไปลุยบ้านแดงตรงนี้นะ ป่ะ อือหืออือหือปะทะซอมบี้กันเดือดมาก เอ้าเอ้าเอ้า <laughs> สู้ให้ได้นะเพื่อน เราไปละ เราไม่อยู่แล้ว โอ้ยแล้วเราก็ใกล้จะพังแล้วด้วย เฮ้ย ดีเจอของดี เดี๋ยววิ่งไปวิ่งไป วางระเบิด แป๊บเข้าให้ <laughs> อุ้ยอุ้ย เอาเฮ้ย กดผิด เอาแล้วผมเอาระเบิดวางไว้ที่พื้นจบเลย โอ้โห เซ็งเลย อือหือ มันเกาะต่อเนื่อง โอ้โห อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเกาะ ขอร้อง ไป <laughs> เดี๋ยวไประเบิดบ้านแดงกัน เราจะใช้ปืนลูกซองดีไหม เรามีระเบิดไฟอยู่นะ เดี๋ยวเอาลูกซองกระหน่ำกระหน่ำก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีคนด้วยนะ ไม่ยอมเรียก quest สักที เยอะโอ้ยเยอะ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  โคตร
God, I am so sick of plague zombies.
เร็วเข้าเร็วเข้า ระวังระวังซอมบี้
The coast isn't clear.
ปิดประตู
Typical.
อืมโอ้โอ้โอ้ยอืมอืมอืมไปโลไปโลอืม
Fire in the hole!
เผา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 เติมกระสุน เติมกระสุน
That sure left a mark.
อุ้ยอุ้ยติดเชื้ออืมอย่าละอย่าละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเดี๋ยววะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโอเคสวยอะไรกันครับเนี่ย
What a wonderful smell we've discovered.
นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่ ไปโอ้โอ้เยอะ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 ระวังระวังเดี๋ยวไปโอ้โหโคตรทึกโคตรทึกไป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  <laughs> เอาละจังหวะนี้แหละลบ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 แน่แน่แน่เต็มตุนเต็มตุน
Look at all this nothing.
เราวิ่งไม่เหนื่อยครับผมตอนนี้คือแบบดีมากอืมทางลัดเราเยอะ
Damn, too loud.
It's hurting! Don't- The solution is right in front of our face.
ลบลบลบ ลบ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 โอ้โหเกือบไปละเกือบไปละ
Mm-hmm.
โอ้ยโคตรเยอะเลย อืม เยอะมาก ตองตองตองเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยลบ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 โอ้เกือบไปละเกือบไปละ โอ้ยวิ่งไม่ได้เว้ย ต้องวนเอา อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ย โอ้แย่ละ อืม เผาไป เสร็จสักทีเถอะขอร้อง ไม่ยอมจบสักที เดือดเดือดมากจังหวะนี้ จุกเข้าจุกออก ลบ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 อุ้ยโดนเลย อือหือ ได้ ได้ได้เพื่อนหืมหืมโอ้โอ้ยมันปาไม่ได้ครับผม อย่างนั้นเราเจ็บแน่
I'm calling this plague heart history.
โอเค เรียบร้อย หืมหืมมาเลย มาสิมาสิ ซอมบี้ที่เหลือไม่กลัวหรอกเว้ย
No more of that.
โอ้ย โคตรเหนื่อย
Almost out.
ยังไงยังไงยังไงเฮ้ยมันตีไม่โดนได้ไงวะหืมหืมเซ็งนะเนี่ยหืม โอ้โหโอ้โห เคลียร์แล้วมั้ง ได้ปืนมาเยี่ยมเลย ยาวิ่งแล้วก็
Not gonna fit.
รู้สึกว่าของเต็ม หาของต่อไป
Not exactly what I wanted, but it'll do.
งั้นเอาของไปเก็บท้ายไว้ก่อนนะฮะ ปะเอาแค่นี้พอครับผมเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมย้ายเมืองมันก็จะไม่มีอะไรเลยฮะ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ครบทุกเมืองเลยโอเคเดี๋ยวมีตรงนี้ผม ผมอาจจะเกิดการปะทะนะ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อไล่เขาออกจากที่ นี่
We have a few zombies coming toward base.
โอ้ยทำไมซอมบี้ตีบ้าน บ่อยจังวะ
Nothing we can't handle, though.
ตีบ้านบ่อยมาก
That's nice.
บ่อยโคตรโคตร
Ish.
โอ้ยประตูนี้
Locked up tight.
ลองอีกจะเข้าประตูไหนได้วะ นอกจากประตูฝั่งนี้ อืมลองเข้าไป อืม ขอไล่เขาออกจากบ้านดิ
Yo.
ไปไกลๆต้นตีนเล
Leave
ย
before I change my mind. You are seriously full of shit.
แน่ คนนี้มีปืนครับผมเราต้องระวังนะ ระวังให้ดีครับผม เออเดี๋ยวผม mark mark
Go away while I'm still letting you walk.
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมคิดว่าเดี๋ยวผมไม่รอดแน่เลยว่ะ ปิดประตูกัน ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
You know what, tough guy? Fuck you!
มัน
Killing you is gonna make my day.
เอาละมาละ
Somewhere else. We don't want trouble.
โอเคล้ม ล้มซ้ำซ้ำซ้ำเร็ว
Reloading.
เร็วๆเข้าโอ เค
I gotta rest.
เร็วๆโอเคเต็มหนึ่งเออ เออหลบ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 อย่าละอย่าละมันเอาพวกมา
Who's next?
มาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ มาดิ มาดิอืมอืมอืม
Gotta kill that screamer!
อืม อืมอืมยัง ไงครับยังไงครับ
Count a lot of zombies in that horde.
ยังไงครับอืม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 อุ้ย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 ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเดี๋ยวเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
Getting low on that.
อะไรกันครับเนี่ย มาดิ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  Screamer ใช่ไหมเดี๋ยวเราจัดการให้อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
A bloater!
ไม่รู้แฮะอยู่ไหนอยู่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้เจอติดกับเขาแล้วติดกับผมเขาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนวะ จะวางกับดักซะหน่อย ผมทำได้ผมทำได้ใช่ผม เอาละ วางระเบิดตรงนี้ ยังไงอุ้ยอย่าเพิ่งตบดิอย่าเพิ่งตบดิขอร้อง เข้ามาเลยเข้ามาเลย อุ้ยโอ้โอ้โอ้ เข้ามาดิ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  ฮ่าฮ่า อืมยังไงยังไงยังไงล่ะ อุ้ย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 ไม่ตายเหรอ อุ้ยมันหลบได้เว้ยเฮ้ย เอาสิโดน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  อืมอืมอืม
Got a weird one here.
ไม่ตายได้ไงวะ โอ้โหโคตรถึก เดี๋ยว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 อะไรอะไร อะไรอะไร หืม ไอ้นี่รับ damage แทนทำไมเนี่ย หืม
Time to reload.
โอ้ยซอมบี้โอ้ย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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคร่วง โอเคตาย โอ้ย
Kill it, for real.
ละแย่สุดๆเผาไป แต่ซอมบี้กรีดอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ได้แถวนี้เอ้า เอาของขวัญไป อืม จบไหม อะไรอะไรอะไรหืมอะไรหืมหืม หืม หืมจบสิ โอ้ย <laughs> เชือดเข้าให้ โอ้ย โคตรเหนื่อย ปึ๊บ เฮ้ยได้ของมาอยู่ อืมอยู่ไหนอีกอะ ผมมันต้องมีคนอื่นอีกไม่ใช่คนพวกนี้ มีตรงนี้คนหนึ่ง
Perfect. Just perfect.
เรียบร้อยได้ปืนมาด้วยถือว่าแจ่ม มามา ทุบกับอุ้ยมันตบหน้าผมก่อนได้ยังไงหืมหืม อือหือ มาเนี่ย นี่ไง จู่ๆก็มาตบหน้าผมก่อน ผมทำอะไรผิด อันนี้เป็นร้านอะไรวะ น่าจะเป็นร้านพวกร้านกระสุนปืนมั้ง ผมขอถอน ผมไม่แน่ใจนะว่า มันยังขาดแคลนอยู่ผมขอถอนน้ำมันออกแล้วกันนะ
Post done.
เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เรายังขาดแคลนในส่วนของ เก็บไป อ่ากระสุนลูกซอง <laughs> ลูกซองพ่อตา เอาไป เก็บให้หมด รู้สึกได้เลยว่าเราต้องมีระเบิดนะ ถ้าเราจะเล่นแบบเนี้ย ร้านกระสุนปืนขอมอดกระสุนหน่อยได้ไหมขอร้อง อยากได้มอดกระสุนน่ะ มีแต่กระสุนอย่างเดียวเลย
If only I had room for it.
ผมอยากผมอยากได้มอดกระสุนมาก
Okay, time to put this place behind us.
ๆจริงๆนะ อยากได้จริงๆ แต่ดูแล้วนี่คือ ไม่น่าได้ <laughs> เอออย่างเซ็ง หวังว่า มันจะมีไลฟ์สี่นาทีซอมบี้จะตีบ้าน โอ้โห เป็นอะไรที่แบบเหลือเชื่อมากๆ โอเค เก็บไป แบบนี้มีอะไรบ้างวะ เอามาให้หมดแล้วกัน <laughs> เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม สี่นาทีทันอยู่แล้วโถสบายสบายครับผม ถึงแม้ซอมบี้จะตีบ้านไปแล้วผมก็ยังวิ่งทันอยู่ดี เก็บไปให้หมดครับ คนนี้ถือว่าวิ่งแบบ วิ่งแบบสบายมาก stamina ไม่ลดเลย ถือว่าสุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปที่บ้านก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่า มีเรื่องที่ต้องทำนะฮะ โอ้โห เยอะแยะเลย ซอมบี้ตีบ้าน มาละ ไหนใครจะตีบ้าน บอกหน่อยสิ เดี๋ยวผมขอเก็บของพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมยังไม่ใช้ตอนนี้ ผมคิดว่านะ ถ้าเราย้ายเมืองปุ๊บ ของพวกนี้ก็จะอยู่กับเราด้วยนะครับผม จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ตอนนี้คือเปโลมันกำลังจะมา มันร้องแล้ว มันร้องแล้ว อะไร อะไร จะมายุ่งกับเราทำไม หืม
Come on, people, let's fight!
นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่
As if we have a choice.
นั่นแน่ หืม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  หืมหืมหืม ไหนวะ เออ หืม หืม ยังไง ยังไงตัวหนึ่งหืม เราไป เราไป อืม อือ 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 <laughs> จะมาเล่นอย่างนี้เราไม่ได้นะ เปโล ตอนนี้คือซอมบี้ตีบ้านบ่อยเพราะว่าดูดิ ซอมบี้รอบบ้านนี่คือแดงหมดเลยครับตอนนี้จะส่งผล
Oh my god, our home is just surrounded by these things!
กระทบ ต่ออารมณ์ของเรานะ แต่ไม่มีปัญหาอะไร เราสบายสบาย ทำระเบิดไปสักหน่อยดีกว่า เผื่อต้องรับมือ เดี๋ยวเราแก้โรคของเราสักหน่อย เราตอนนี้เราแบบติด ปุ๊บแก้ออกสักหน่อย จะได้ไม่ติดเชื้อ โอ้โห ทุกคนนี่ขยันซัดกระหน่ำกันเหลือเกิน
Is it over?
อ่าตอนนี้มีระเบิดอะไรบ้างเบิดนี่นะ เตรียมเอาไว้ก่อน มีอุ๊ยมีพี่จังมาด้วยว่ะ พี่จังกำลังจะมา โอ้โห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 กระหน่ำกันยับกระหน่ำกันยับ
Fucking show them we won't go quietly.
เอาดิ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 ยังไงยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเซเซ อืมอืมอืมเอาเซเอาเซ อืมอืมอืมเฮ้ยหลบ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 อุ้ยหลบดิวะโอ้โหซอมบี้ เอาละเสร็จผมละ มาเนี่ยอืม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  ซอมบี้พวกนี้มันชอบเสือกเหลือเกิน ซอมบี้จอมเสือกเดี๋ยวระเบิด ไป
Gotta kill that screamer!
เอาระเบิดไปยัดมันสักหน่อยดิ screamer อย่าวะ นี่ใช่ไหม นี่วางตรงนี้เลยรถรถระเบิดหมดอะคอยดูดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไหนไหน ตัวไหนตัวไหนมาเนี่ยมาเนี่ย อืม มาเนี่ยเร็ว มาเนี่ยมาเนี่ยออกมาเนี่ย เดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยเร็ว เร็วสิ <laughs> อุ้ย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 โอ้ยโอ้ยอุ้ย อุ้ยยังไงยังไงครับไล่ลำโอ้ยจังหวะแบบแย่มากๆอืม อืม โอ้ย ปาดกระบาลเขาให้ ปาดกระบาลเขาให้ โอ้ยตะโกนได้นานนี่รำคาญแล้ววางข้างรถเลย อุ้ยอย่าไป นี่อย่างกับหนังไมเคิลเบย์โคตรเท่ <laughs> เท่สุดๆรู้สึกว่ายังขาดจนนะเอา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  พังพังหมดรถรถ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปไปดูวิวกันดีกว่า โอ้ถือว่าวิวสวยนะ
Let's show the Zeds what we're made of.
ทีนี้ก็เริ่มเคลียร์ซอมบี้ครับโอ้โหทุกคนนี่ร่วมมือสามัคคีกันดีมาก ผมบอกเลย กันนำกันยับมาก โอ้โหทุกคนสุดยอดเลยครับ สุดยอดไปเลย งั้นเราเก็บของก่อนแล้วกัน
Hey, look at us. We're alive.
อัดเลือดให้ตัวเองก่อน ตัวเองจะไม่ไหวอยู่แล้ว อืมเรียบร้อย โอ้สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆรู้สึกว่าจะมีเพื่อนคนหนึ่งในบ้านที่มีภารกิจนะฮะ คนนี้ใช่ไหมจัดไป
Sometimes you need to do something for yourself.
ไหนมี quest อะไร โอ้ใกล้ๆนะผมไม่ไม่ไกลมาก กระสุนยังมีอยู่นะ โอเคแต่ไม่มียาว่ะ แย่ละ งั้นเอายาอัน โหขาดแคลนยามากๆเอานี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็ยาวิ่งอันนี้ ทุกคนตอนนี้คือแบบอยู่กันด้วยความขาดแคลน
Damn, too loud.
กับรถที่พัง My God เจจะช่วยอะไรได้บ้าง โอ้โห ผมว่าผมต้องย่อยน็อตว่ะ ต้องย่อยน็อตจริงๆว่ะ พอรถผมพัง
Mm.
เดี๋ยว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 เราต้องไปย่อยน็อตก่อนนะ ไอ้เจ้านี่เสร็จแล้ว งั้นจัดต่อครับผม ย่อยน็อตแป๊บ เราจะใช้ นี่ย่อยไป ปึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาทำ ที่ซ่อมรถ แบบแบบจัดใหญ่จัดเต็ม ไป let's go
Did anything hear that?
ขอเบิก ขอเบิกนะครับ นี่ มาเลย ปึ๊บ ใหม่กริปใหม่กริป ไป ใช้ได้แล้วเหมือนเดิม ไม่ต้องตัดนะ เพราะว่าภารกิจอยู่ไกลมาก โอ้โห พี่จัง สวัสดีครับพี่ พี่ไปอยู่อะไรแถวนี้เนี่ย ลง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  โอ้โห พี่จัง ผมจะมาหาของ
I'm here and I'm getting to work.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไวเลย หนีให้ไว ของอยู่ไหน ของอยู่ไหน อยู่โอ้อยู่ข้างในนี่ อยู่ข้างในนี่ เจอละเจอละ
Now, okay,
โอ้โห แผ่นนี้นะ
I'll take it.
ทิ้งไปเลย
<laughs>
อืม ออกหลังบ้านครับผม คือสิ่งที่ดีที่สุด ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วก็ กลับบ้านกลับบ้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถผมจะพังเดี๋ยว โอ้โอ้พี่จัง พี่จังหลบไป โอ้โห โอ้โห ดู
Finally finished.
ดูดูพี่จัง พี่จังบีบรถ
Hey, I'm not good at this, but
ผมไม่ให้ผมออก
thanks for, you know,
แป๊บเดียวพังแล้วอะไรวะ
everything.
ยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> โอ้ my god พี่จัง ทำกับผมได้ลงคอ กระทะฟาดหน้า โอเค เดี๋ยวเรามาเบิกน็อตใหม่ ไอ้เบิกไอ้นี่ใหม่ครับผม โอ้ย ชีวิต อะไรกันครับเนี่ย ไปเดี๋ยวถอยรถก่อน รู้สึกว่าแน่นเหลือเกิน อืม ไปซ่อมครับ ใหม่กิฟ อ่ามีภารกิจอะไรอีก ต้องมาตรงนี้นะ มีเวลากำหนดด้วยนะว่า เหลือเวลาเท่าไหร่โอ้โหเอาแบบนี้เลยเหรอ ก็ได้ งั้น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นนะผม อ่าอยู่ไหนวะทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไป let's go เอาละ มาแล้วครับผม โอ้ยแหมจะอยู่ในนี้ซะด้วยนะ แหมทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย จำไม่ได้น่าจะอยู่อีกฝั่งนี้มั้งเนี่ย เจอแล้ว โหต้องเข้าไปในนี้ด้วยนะ เออผมไม่เคยซื้อที่นี่อยู่เลยนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผมซื้อที่นี่อยู่จะเป็นไง มันน่าสนใจมากเลยนะที่เดียว
Come on! We can't let the Zeds overwhelm us!
เกิดอะไรขึ้นวะ ซอมบี้อะซอมบี้บุก โอ้ไม่มีระเบิดว่ะ ผมทำไงดีที่จะมีระเบิดแต่ไม่เป็นไรมีกระทะ ปอง ปอง <laughs> อือ อือหลบไปหลบไป อือ โอ้ โอ้กระทะกระทะปึ๊บเข้าให้ปึ๊บเข้าให้ ปอง ปอง <laughs> ปองโอ้โหก็ถือว่าแรงใช้ได้เนี่ยกระทะเนี่ย อืมอืม ปอง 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 แปะเข้าให้แปะเข้าให้ แปะเข้าให้โอ้โหก็ถือว่าแรงอยู่นะ
Looks like we held out.
มาปีนขึ้นไปเลยปีนขึ้นไปเลย โย่ โอ้ยขอบคุณมากเพื่อนถือถือว่ายิงได้สวย
What's up? Bye now.
ไหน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 
Seems like you got a lot of zombies around here.
อือฮะเรียบร้อย
My team could solve that problem. Just say the word.
โอ้โหไอพวกนี้มันชอบ ทรมานซอมบี้
Are we sure we have all the facts?
โอ้ย นี่ไงปองให้ ปอง เออทำไมมันชอบทรมานซอมบี้ ผมไม่เข้าใจเอาเอาไหน ไหน
What's up?
ผมไล่มันกลับบ้านไม่ได้วะ
I'd like to trade, if you're open to it.
เฮ้ยถ้าไล่มันกลับบ้านได้มือโดนแน่โดนยิงแน่
Sure.
ต้องรอก่อนครับผม เราไม่สามารถไล่เขาไปไหนได้ตอนนี้ น่าจะเป็นพวกหัวรุนแรงนะ อืมมีหัวใจตรงนี้ให้ทำลายนะครับผมแต่ว่าเอาไว้ part หน้าดีกว่าเนาะ โอเคอย่าคิดแล้วก่อน บอกไม่ได้ขึ้นอย่างนี้ โอ้ยลงลงลง ไปขับรถ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะก็ ผมอยากให้ทุกคนได้ติดตามผมเยอะๆนะเพราะว่า ผมอยากให้ทุกคน support ผมเยอะๆจริงๆผมมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากมายนะผมแล้วก็
I better keep an eye out for plague zombies.
อยากให้ทุกคนนะผม support ผมนะฮะ บอกเลยว่าด้วยตัดใจจริง นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะ แล้วดู เหน็บจนไปไหนไม่ได้